ดราม่าระอุฮันโซฮีถูกชาวเน็ตโยงเป็นมือที่สามหลังข่าวลือเดทรยูจุนยอนทำแฟนเก่าฝ่ายชายเคลื่อนไหวทันทีฮันโซฮีไม่ปล่อยเบอร์โพสต์เดือดไม่ชอบยุ่งกับคนมีเจ้าของสองประโยคสุดท้ายฟาดนิ่มๆสื่อถึงใคร กลายเป็นข่าวร้อนระอุข้ามวันเลยทีเดียวสำหรับข่าวลือเดทของนางเอกสาวสุดฮอตชาวเกาหลีใต้อย่างฮันโซฮีและนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างรยูจุนยอนเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาหลังวงในได้ออกมาเผยว่าทั้งคู่นั้นไปเที่ยวด้วยกันที่ฮาวายและได้ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าทั้งสองคนกำลังซุ่มเดทกันอยู่หรือไม่ ซึ่งต่อมาไม่นานทางต้นสังกัดของทั้งคู่ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวโดย ซี เจ Studio ต้นสังกัดของรยูจุนยอนได้ออกมาชี้แจงข่าวลือเดทว่าเป็นความจริงที่รยูจุนยอนกำลังอยู่ที่ฮาวายเพื่องานถ่ายภาพของเขาและเราขอให้ทุกท่านโปรดเข้าใจว่านี่คือทริปส่วนตัวของนักแสดงในอนาคตทางบริษัทจะไม่โต้ตอบข่าวลือที่อ้างเห็นว่านักแสดงอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเราหวังว่าแฟนๆจะเข้าใจ ในขณะเดียวกันนาย เอ ทู Entertainment ต้นสังกัดของฮันโซฮีได้ออกมาชี้แจงข่าวลือดังกล่าวเช่นเดียวกันว่าฮันโซฮีนั้นเดินทางไปพักผ่อนที่ฮาวายกับกลุ่มเพื่อนสนิทของเธอซึ่งเป็นทริปแรกนับตั้งแต่เดบิวต์นอกจากนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของนักแสดงเราขอให้ทุกคนโปรดเข้าใจ แต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องข่าวลือเดทของทั้งคู่ที่กระจายออกไปเป็นวงกว้างได้มีชาวเน็ตเกาหลีออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายซึ่งมีบางส่วนได้มีการพุ่งเป้าไปโจมตีฮันโซฮีถึงประเด็นเรื่องมือที่สามของฝ่ายชายและแฟนเก่าในทันทีเพราะเพียงไม่นานหลังจากที่มีข่าวลือเดทของทั้งสองคนด้านฮเยรีไอดอลและนางเอกสาวแฟนเก่าของรยูจุนยอนได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี Story ของเธอพร้อมเขียนแคปชั่นว่าน่าสนุกดีนะซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง ได้มีข่าวช็อกวงการว่าคู่รักรยูจุนยอนและฮเยริจากซีรีส์เรื่อง Reply หนึ่งเก้าแปดแปด ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์โดยมีข่าวยืนยันว่าทั้งคู่ได้จบความสัมพันธ์รักกว่า เจ็ด ปีลงไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่แฟนๆต่างรุ้นข่าวดีสละโสดของทั้งคู่มาอย่างยาวนานโดยตามรายงานทั้งสองคนนั้นเลิกรากันด้วยดีโดยจะอยู่ในฐานะเพื่อนที่ดีต่อกันและเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอเรียกได้ว่าตอนนั้นเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนเสียดายไม่น้อยทีเดียวค่ะ แต่จากไทม์ไลน์การเลิกราของฮเยริและรยูจุนยอนรวมไปถึงแคปชั่นล่าสุดของฝ่ายหญิงที่ว่าน่าสนุกดีนะทำให้ชาวเน็ตเกาหลีบางกลุ่มออกมาโยงอย่างมั่วซั่วไปถึงฮันโซฮีว่าเธอนั้นเป็นมือที่สามจากการเลิกราของทั้งสองคนโดยได้กล่าวว่าฮันโซฮีนั้นเคยไปชมนิทรรศการของรยูจุนยอนเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันก่อนที่ฝ่ายชายและอดีตแฟนสาวจะเลิกรากันในวันที่ สิบสาม แต่ความจริงแล้วนั้นไม่ใช่เพราะฮันโซฮีไปชมนิทรรศการในวันที่ สิบ ห้า รวมไปถึงประเด็นเรื่องตุ๊กตาน้องหมีสีขาว แฟนๆของฮันโซฮีก็ได้ออกมาแย้งเช่นกัน ว่าจริงๆแล้วฮันโซฮีชอบตุ๊กตาตัวนี้มานานมากแล้ว อย่างไรค่ะทางด้านนางเอกสาวอย่างฮันโซฮีก็ไม่รอช้า หลังจากที่เธอกำลังถูกโยงแบบมัวซั่ว จนก่อให้เกิดความเข้าใจผิดถึงเธอกันอย่างหนัก ทำให้เธอนั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวในพื้นที่ของเธอเช่นเดียวกัน โดยฮันโซฮีได้ออกมาอัพ ไอ จี Story เป็นรูปมีมน้องหมา พร้อมเขียนข้อความฟาดเดือดแบบตรงไปตรงมาว่า ลองอธิบายสถานการณ์ตอนนี้หน่อย ฉันไม่ชอบยุ่งกับคนที่มีคนรักอยู่แล้ว ไม่ให้แม้แต่ที่ว่างของการเป็นเพื่อน จะไม่ให้ความสัมพันธ์ และไม่ดูถูกความรักของคนอื่น ฉันชอบรายการ Transit Love รายการดังเกาหลีเกี่ยวกับแฟนเก่า แต่มันไม่ใช่ชีวิตของฉัน ฉันก็สนุกเหมือนกันค่ะ ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ข้อความนี้ลงไป ก็ทำเอาหลายคนนั้นโฟกัสที่ประโยคสุดท้ายเป็นจำนวนมาก ว่าเธอกำลังจะสื่อถึงใครอยู่หรือไม่ พอข้อความที่ปิดท้ายว่า ฉันเองก็สนุกเหมือนกันค่ะ นั่นไปคลับคล้ายคลับคลากับแคปชั่นของฮเยริก่อนหน้านี้ที่ว่าน่าสนุกดีนะ แต่อย่างไรประเด็นเรื่องแคปชั่นนั้นก็เป็นการคาดเดาของชาวเน็ตเท่านั้น และที่สำคัญโพสต์ดังกล่าวของฮันโซฮีก็ถือได้ว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจนอย่างมากว่าเธอนั้นไม่เคยกลายเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ของใคร ตามที่หลายคนโยงกันไปต่างๆนานานั่นเอง